Mamma.
หืม
Lilla Boba.
ป๊าป๊าเป็นอะไรนะลูกป๊าลวนจังเลยฮะ ระบบป๊าเป็นอะไร ไปขึ้นไปนั่งที่ของตัวเองประจำของตัวเองเลย
Man ser inte sådär för att hon rör han så.
เพชรไม่ต้อง
Vadå, man känner inte det.
ปั๊บขึ้นไปนั่งที่ของตัวเองไปลูกไป เร็วๆอย่าให้แม่พูดซ้ำบ่อย
Mm.
ภูมินั่งกินดีๆใครให้นั่งกินข้าวอย่างนั้นอ่านี่ผัก ไปปั๊บไปขึ้นไปไป ปั๊บอย่าเยอะลูกปั๊บหิวข้าวปั๊บก็มา กิน
Det där maten menade jag.
เออ อ่ะ เออเดี๋ยวแม่ให้ กินได้ยังลูก มาเพชรนั่งดีๆ ภูมิเอาไก่หรือว่าเอาไข่
Ja.
เอกอะไร
Jag ägg och samma.
อ่ะเอาปีกไก่นะ กินเองได้นะ เดี๋ยว
Kaka.
เออเดี๋ยวเอาให้ ดูคันเยอดาเควทอหันเอาเอาน้ำไข่พะโล้อีกหน่อยไหม
Present.
อืมเดี๋ยวแม่ทำให้
Kaka.
เออเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ลูกชูก้านั่นแหละ
Kaka.
เออเดี๋ยวเอาให้
Han, han menar kaka.
อืม
Oj.
อ่ะมีมีแตงกวาอยู่นี่นะเพชรนะเอากินผักด้วย
Ja.
เอาภูมิ มีอีกอยู่นะมีทอสลัดเพลนะ
Okej.
Vad är det?
เอาไข่ด้วยเหรอ
Ja.
อืม
Um, varför ser ägget ut sådär?
อืม ก็ทำให้มันเป็นอย่างนั้นมันก็จะเป็นอย่างนั้นไงลูก ถึงเวลากินแล้วตั้งใจกินกันทีเนี้ย อัน มือนี้ได้อัน ข้าวผัดไข่แล้วก็แม่ทำไข่พะโล้ปีก ไข่พะโล้กับปีกไก่พะโล้ ให้เล็กหน่อย อ่ะ แม่ต้องขึ้นไข่ขึ้นมาอีกเหรอค่ะแม่ปูก็ได้ ภูมิ
Mm.
เคี้ยวเบาๆ แม่ไม่ชอบเด็กเคี้ยวเสียงดังแม่ไม่ชอบคนเคี้ยวข้าวเสียงดัง มันอาภัพตัวลูก อันนี้อัน ต้นนั่นเนี่ยต้นกล้าของท่านตะวันนะคะ เพราะมันน่ะไม่กินเป็นผัก แซ่บดีมันออกรสชาติเผ็ดๆจังหน่อยๆนึงมีประโยชน์ด้วย
Hur ser det i munnen? Hur ser det ut i min mun?
เออ กินข้าวนะปั๊บ ปั๊บบอกปั๊บหิวข้าวไม่ใช่เหรอ ภูมินั่งกินข้าวดีๆ
Mm.
เอากระดูกไก่ เอาเอาเอาเบี้ยนเนี่ยแลมนะฮะ โอ้ยปวดหัว พี่เพชรเอาบรอกโคลี่หน่อยไหม
Ja, ja, jag tar tillbaka den.
งั้นลองกินอันนี้ดู ลองกินนี่ดู อ้วนสองมือสิคะลูก ใช้มือจับสิคะเปื้อนค่อยไปล้างเอา มีอยู่ในน้ำอยู่จังเลย ไม่ต้องทำเสียงนะคุณ
กากา
เฮ้ยกินให้หมด ให้อร่อย
น้ำ
กินข้าวก่อน แป๊บเดียวเยอะ อันแอลแม่อยู่ลำลำลำว่าหิวเขาหิวเขาอยากกินเขาซ้ำ เฮ้ยแล้วแล้วนี่ก็กินให้มันสมอยากกับของแม่แอลแม่เนี่ยเป็นยัง อร่อยไหม
น้ำ
อืมกินข้าวก่อน
น้ำ
ไหน พี่ภูมิมาบรอกโคลีลวกลวกหน่อยไหม
Baba.
จะเอาอะไร ให้ชิ้นหนึ่งสิ ตัวเองมีอยู่ไม่ใช่เหรอกินให้อยู่ในนั้นน่ะปั๊บอย่าเรื่องมากนะ ย่ามกินเขานี่ย่าย่าย่าคัดพักเขานะปั๊บนะ อืม
I'm gonna så här.
อืม กินให้หมด พี่เพชรเอาไข่อีกไหม
ใครไม่หรอ
อันนี้นี่ไหม เอาไก่ใช่ไหม
น่ะ
อันนี้ใช่ไหม
เดี๋ยว
แทะเองนะเยลเฟลนะ ทอหั่น อะไรปั๊บจะอะไร
อืม
ถ้าไม่กินของตัวเองในนั้นอยู่ก็ไม่ต้องกิน ภูมิใช้สองมืออเล็กซานเดอร์ใช้สองมือ น้ำมันกระดูก เอาผู้ลังค้นเก็บกระดูกอ้ายไปแทะอะไรแบบที่นี่ อันนี้มันกระดูกมันไม่ได้มีปั๊บจะเอาเหรอ อันนี้เพชรนี่นะ อ่ะ แทะใช้แทะเอาอย่างเงี้ยแล้วค่อยแล้วค่อยไปล้างมือเอาไม่เป็นไรนะ มือเปื้อนมือสกปรกกันไปล้างได้อยู่ลูก เอาภูมิอย่ามือ ข้าวภูมิยังเหลือเยอะอยู่ อืม ปั๊บนั่งดีๆถ้าปั๊บนั่งไม่ดีข้าวมันก็หกเอาขาลงไปดีๆเออ
Kaka.
โอ้ยแม่ก็คือกินเขาแล้วแบบที่นี่นะ
Kaka.
เอา แทะเอาลูกอย่าใช้มืออย่างนั้นแทะเอา บีตาเมมอนหนึ่ง อืม อืม ลำน้ำเบี้ยไม่ได้หรอ แต่ดูดิมันยังมีเนื้ออยู่ไม่ใช่เหรอเพชรแทะให้หมดก่อน บีตาชดดาอินแน่นะมิแก
Jag är mätt.
ทำไมปั๊บนั่งกินอย่างนั้นล่ะลูก หึ น้องหน่อยส้มหนึ่งแทะไก่มันไม่ทันได้เป็นมันไรอยู่ กิน
Jag är mätt.
ไหน
Mama.
เอาอะไรปั๊บจะอะไร
Kaka.
มันไม่มีแล้วลูกมันหมดแล้ว กินข้าวไปเอาให้น้อง
Pappa, du kan få mig.
เพชรนะกินของตัวเองไป ภูมิกินให้หมด
Jag är mätt nu.
ไหนกินไก่ยังเหลืออยู่ อืมไก่พูดว่ารันฮอ ชิคลิงนะแอร์อุบชิคลิงนะ
Kan jag då?
กินเหมือนเห็นไหมอักเซนทันค้านเยอะได้ว่าเฟอร์ดูคันอินแต่ แทะเลยอะไรลูก ไหนกินให้อิ่มก่อนข้าวน่ะไหนจะให้กินน้ำ ดูจิต้าอักเซนด้วยน่ะ ภูมิ ดูน้องสิน่ะ เพราะฉะนั้นภูมิต้องกิน แทะไก่แทะไก่กับบ่เป็นน่ะซุ่มนี่กินแต่ไก่บ่มีกระดูกไหล จับสองมือเหมือนนักเซนน่ะเห็นไหม ดูเหมือนน้องนะน้องเขาทำเห็นไหม
Mm.
อย่าสู้อย่าต่างนะภูมินะ ทำอ่างแล้วหอนพูมเอ้ย แทะสิภูมิ เพชรวีซ่าภูมิสิ
Pum. Pum. Kan du bryta av den där? Du kan bryta av det där skinnet.
Ja.
ถ้าไม่กินก็ให้เอาเซนแบบให้น้องเพชร มา
Kan du knäppa av skinnet? Kan du knäppa av det där?
Ja. Nej, du får ta, du får ta det också.
Nej, för jag orkar inte en hel sån där. Jag ska göra på min.
หมดแล้วลูก
Jag vill ändå inte ha så mycket gurka.
ชิม
Mm. Mm.
Bab, du får inte kasta bro- broccoli på mig.
Den där är hård.